เงินคือกระดาษที่คมมาก เงินเป็นเพียงกระดาษใบหนึ่งแต่กลับมีพลังอำนาจมากมาย สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตแต่ขณะเดียวกัน ก็สามารถทำลายความสัมพันธ์และศีลธรรมได้หากใช้ไม่ถูกต้องเปรียบได้กับมีดที่คมกริบซึ่งสามารถใช้ทำอาหารเลิศรสหรือเป็นอาวุธที่ก่อให้เกิดอันตรายทั้งหมดขึ้นอยู่กับมือของผู้ใช้ พลังด้านบวกของเงิน 1. สร้างความสะดวกสบายเงินช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น สามารถเข้าถึงปัจจัยพื้นฐาน เช่นอาหารที่อยู่อาศัย และการรักษาพยาบาล 2. เปิดโอกาสในการเรียนรู้ สามารถใช้เงินเพื่อศึกษาหาความรู้และพัฒนาตนเอง ซึ่งนำไปสู่โอกาสที่ดีขึ้นในอนาคต 3. ช่วยเหลือผู้อื่น เงินสามารถเป็นเครื่องมือในการแบ่งปัน ช่วยเหลือสังคม และสร้างผลกระทบเชิงบวก ให้กับคนรอบข้าง 4. สร้างความมั่นคง เมื่อมีเงินเก็บเพียงพอเราสามารถใช้ชีวิตอย่างอุ่นใจ และมีอิสรภาพทางการเงิน อันตรายของเงินหากใช้ผิดทาง 1. ทำลายความสัมพันธ์ เงินสามารถทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างครอบครัวเพื่อนหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ หากมีการจัดการที่ไม่โปร่งใส 2. กระตุ้นความโลภ หากหลงใหลในเงินมากเกินไปอาจทำให้คนลืมคุณค่าของศีลธรรม และจริยธรรม 3. ทำให้คนตกเป็นทาสของวัตถุ บางคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อแสวงหาเงินจนลืมความสุขที่แท้จริง 4. เป็นเหตุแห่งอาชญากรรม ความอยากได้มาซึ่งเงินโดยไม่คำนึงถึงวิธีการอาจนำไปสู่การคดโกงฉ้อฉล หรืออาชญากรรมร้ายแรง เงินเป็นเพียงเครื่องมือ แท้จริงแล้วเงินไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือเลว โดยตัวมันเองแต่ขึ้นอยู่กับว่า เรานำไปใช้ในทางไหนเราสามารถใช้เงินเพื่อสร้างชีวิตที่ดีหรือปล่อยให้มันกลายเป็นอาวุธที่บั่นทอนความสุขของเราเอง ดังนั้นจงใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดควบคู่ไปกับการรักษาคุณค่าทางจิตใจ และความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เพราะในท้ายที่สุดแล้วความสุขที่แท้จริงอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เรามีแต่อยู่ที่เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีมากแค่ไหน ถ้าคุณสนใจหนังสือดีๆไว้พัฒนาตัวเองกดสั่งที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยขอบคุณครับ